กินขนม น้องเต้บอกว่าทุกวันพี่ดินนอน มาลายสวัสดีค่ะ
เขาก็เป็นอายไปแล้วห่อเอาแล้ว
ได้เหรอห้องยี่ห้อ
มันเป็นอายไปแล้ว
9 บาท
ชูนะซื้อป่ะ ป้าเขาบอกแพ้
คนหนึ่งกินด้วยกัน นี่หน่อไม้
กินหนึ่งข้าวแต่ว่ามันนึ่งมาแล้วมันเป็นอายอาย
มากับใครอ่ะ
มากับ ป้าแดงแล้วก็สาวปาน มากินข้าวด้วยกัน กินอะไรก็มีแต่แนวคัดคัด
หน่อไม้
กินแต่หน่อกินแต่ปลา มันยังคัดอยู่
วันนี้นะย่าหนิงคือสวยแท้
ต้มสูคนชวนกิน
สวย วันนี้สวยกว่าไหน ใส่เสื้อสีนี้แล้วย่าหนิงสวยเด้อ
ว่าย่าหนิงสวยดี
อันนี้หน่อไม้หน่อไม้อะไรนะ
ไม้ไล่
ไม้ไล่นะคะ
อะไรนะ
ทางนี้บ้างนะฮะเนื่องจากว่าเมื่อกี้มัวแต่ยุ่งทางโน้นนะฮะ
มาเสือ
มีอะไรอีก
อย่างนี้ย่าหนิงต้องมีแฟนหล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัวแต่สอนครูยาว
หัวโปกข้าว
รออยู่ได้ติยา
อย่างนี้ย่าหนิงคงต้องมีแฟนหล่อ
มามามา
แต่ย่าหนิงเนี่ยดำเหมือนตมเอาไม่ใช่นะ
สวัสดีตอนแปลกด้วย
ยังอยู่ไหมเนาะไลฟ์ของค่อย เมื่อกี้แบตหมด
มามามา
ไม่ชิมเฉย
กินทำไมกินเลย
ขออภัยทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับผมนะเมื่อกี้มัวแต่
ข้าวเหนียวร้อน
สอนครูยาวๆใส่โฆษณาหลังบ้านนะครับผมก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ บวกกับเป็นช่วงที่แบตหมดอีกเนาะนะฮะก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับผม
มานอนอยู่ที่มุกดาหารเมื่อคืนนะคะ ไปอยู่สวัสดีค่ะคนชัยภูมิสวัสดีค่ะ คุณสุสวัสดีค่ะคุณเดือนแรมได้ยินข่าวว่า บักนันมาบอก
ๆจ้าเอง
บักนันมาบอก
บอกนั่นมา
ยอมคุณบอกคุณแดนซี่ค่ะสวัสดีนะคะช่องน้องปานข้าไปประภัยนะคะ
แล้วถ้าโอนล่ะ
เออกินปลา พักครับ
คุณบรรจงค่ะสวัสดี
มา
มันไม่มีในบัญชี
มาซ้อม
เฮ้ยพี่
สิมาขอหน่อไม้เด้อ
พี่มีเงินเป็นในบัญชีไหม
มีในบัญชีไหม
เหรอมีใครมีเงินเป็นในบัญชีเพื่อที่จะโอนได้ไหม ขอให้โอนผมหน่อยผมจะโอน
กี่บาทกี่บาท
1,200
โอ้ยมีอยู่500เขาจะโอนได้อยู่
โอเคเดี๋ยวเขาโอน อะไรมาให้ช่วย
ครับน้ำก็มีกินไม่ขาด
ต้มปลาร้า แซ่บ
กินข้าวเป็นตะไยไป
สวัสดีครับผม
ขอใช้เครื่องโอนใช่ไหม
ตอนนี้กำลังหิวไม่ถึงสนใจอะไรเลย
ช่องเดียวครับผม
ได้นับมาเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยพ่อเปาไปหล่อเนาะ
เลยลืม โมแต่ยุ่งทำหลังบ้านให้คุยยาวๆเลยลืมนับช่อง
มองข้างหลังนี่เหมือนเคนธีรเดชนะครับมองด้านข้างเหมือนฟิล์มรัฐภูมินะครับมองด้านหน้าเหมือนสายันดอกกระเดานะครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
มาเถอะกินข้าวก่อน
เดี๋ยวมาจบเดี๋ยวมา
ไม่ต้องกี้มา
โอ้ยไม่ได้
แกหล่อดิมองข้างหลังดิดูดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปพี่ไปบอกรักเจ้าแป้งมันไปใช้แบบนี้เดี๋ยวลง
กินข้าวกินข้าว
อ้าวลงไหมอ่ะขึ้นใหม่บอก
ครับครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับกินแล้วครับ
ทำธุรกรรมให้เขาก่อน
ทำธุรกรรมให้อิสระ
ทำไมครับ ในร่มไม่มีที่ทานครับ มานั่งทานข้าวกลางแดดกันนะครับนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
มันคือความสุขของ
ฮะ
บอกว่าไม้
นี่จะนั่งอยู่ร่มนะครับ
ในร่มกินเมื่อไหร่ก็ได้แต่ตากแดดหายาก
ถูกต้องนานๆได้กินกลางแดด
เพราะว่าหายากนะครับ
น้ำด้วยนี่นี่นี่น้ำนี่ครับน้ำ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วรถลงไปแล้วครับรถลงไปแล้ว
มาอีกแล้วยังไงเนี่ย
วนไป
วนไปวนมาลุงจิม
ลุงพล
หาทางเข้าไม่เจอนะครับ
สแกนเลยจ้ะวนจนกว่าจะมีที่จอดนะครับ
อ๋อไม่มีที่จอด
ที่จอด
น้ำผักแต่น้ำเอาสีนี้
น้ำอะไร นี่มีอะไรสีเหรอ
เอาสีอันดำ
นี่ไงสีดำมาให้ไป
เออมาเอามาเรียบร้อยแล้ว
นะครับวันนี้เดี๋ยวมีน้ำด้วยนะครับน้ำด้วยน้ำรถน้ำนะครับใครจะสั่งเดี๋ยวเอางบไปให้ทิ้งไว้เขาก่อน
อ๋อ
นะครับ YouTube 30 แก้วพอไหม
อ๋อมีงบไม่พอไม่พอวันนี้คนมา
มีงบจาก จอยหมูน้อย
อิ่มแบบนี้เนี่ยหาทางขึ้น
จะ40
เอา
นี่นิสานสรัญ
ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นอยู่
เดี๋ยวไปสั่งเขาไป40
อิ่มแล้วอ่ะ
ใครกินน้ำไม่เอานะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
ที่รถ
คุณอะไรนะคุณจอยเลี้ยงน้ำนะ
อ๋อโอ้
น้ำคนละอย่างครับน้ำจะเป็นน้ำกาแฟใช่ไหมครับน้ำกาแฟน้ำแดงน้ำเขียว แต่ถ้าน้ำตรงนี้เป็นเก๊กฮวยกับกระเจี๊ยบสองอย่าง
เอากินกับ
คนละน้ำกันนะครับ
กินน้ำไปนี่ดีกว่า นมเย็นสดชื่นดีกว่า
นี่นะครับเราจะมีความสุขกันนะครับเวลาเรามา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับจากพี่อินทรานะครับ
กินข้างทางมองเขากินละประจำไปเลยมาหน่อยนึงเลยเห็นสิ่งเจ้า
ฝากอะไรเราทำให้หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ
มองเขาเคย
สำหรับอิสระ
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวนี้ได้หลายเลย
ไอ้แป้ง
อะไรอ่ะ
หลบ ตึกเหลืองเอาเหรอ เพราะว่าตะกี้เดินไปดูตรงที่มัน
พี่พาประภาสวัสดีครับผมแม่เอี้ยงสวัสดีครับคุณสมบูรณ์คุณชุตินันท์คุณดาวันสวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณบุญโฮมคุณรับคุณแสงคุณสวัสดี
แซ่บมาเด้อมามามาลุงวาง
คุณเสริมกิจสวัสดีน้องเสือสวัสดีครับ
แล้วยังจ๊ะ
คุณดาวันคุณใบไผ่คุณลายมะป่าสายคุณระเบียบนะคุณรัต
มีงานด่วนกว่า
ข้าวอิ่มแล้ว
ชีวิตอิสระนะคุณปวี
มากินข้าวที่หน้าศาล
พานะฮะขอบคุณคุณรัตติการนะฮะ
เดี๋ยวขอไปอยู่ในร่มก่อนนะครับ
แป๊บนึง
เราหนาวหัวจะกินข้าวตากไหน
อ่ะนะฮะ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ไปกินข้าวก่อนเด้อ
มากินถ้าอยาก
อิ่มปะแล้วเนาะ
ป้าเลยว่ากินข้าว
ให้กินน้ำเมปลาเปิ้ล
อ่ะ อิสระเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงระบบ
ไม่เป็นไรก็ถือไว้นั่นแหละ
มันยังเข้าไม่ได้ กรุงไทยมันมีปัญหาอยู่แป๊บนึง
อ๋อ
คุณจอยเลี้ยงน่ะ อ่ะตอมมาแม่น้องไม้นี่จ้า
พี่
คุณจอยเขาเลี้ยงน่ะไปเอาน้ำที่รถ
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่ง
ได้จำไม่ได้ให้ป๋าโอนนะเดี๋ยวเอาตังค์ให้
อ่ะป๋ามาเอาไป
40แก้วไหน
โอเค
ไปเอา
กสิกร
แล้วยันหนิงอิ่มแล้วบอก
เอออิ่มละไปเอาน้ำก่อน
เนี่ยเวลามันใช้มันก็มีปัญหานี้แหละ
มากินไปเสือ
ไปเอาแม่แม่บุญถินไปเอามาเผื่อแม่ใหญ่ด้วยแม่ใหญ่กินนมชมพู
แม่ใหญ่กินนมอะไร
นมชมพูกับพ่อผู้ใหญ่อะ
พ่อออฟกินอะไรพ่อออฟ
เนี่ยต้องปรับนะเนี่ย
เขาเอี่ยมเอ้ย กินข้าวกับมาใหม่อะไรแบบ
แจ้วเดี๋ยวได้เราบต้อมนะ
ได้แอนตอนโควิด
เอาซื้อห้าวเขา
กินข้าวกินข้าว เอ้าเสือซื้อข้าวมา
โอ้ยตายแล้วลุงฝันภาพเลยโอ้ยตายแล้วเป็นเม็ดตะพู
ที่หนึ่งลงไหลไป
เสือทำไม เสือทำไมเป็นแบบนี้
เป็นเพื่อนแม่ แม่หัวโล้นไงแพ้ไอ้คีโมทำคีโมก็เลย
โอ้แล้วเป็นเพื่อนแม่
เป็นเพื่อนแม่
ป้าเสือทำไมน่ารักแท้
เราคิดว่า
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ เสือเป็นเพื่อนแม่นะคะ เลยทำเป็นพระมาเลยเนาะวันนี้
เอาพี่แดง
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
แซ่บ